มาครับคุณผู้ฟังเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณชาติ เรื่องที่คุณชาติเขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อราวๆสี่หรือไม่ก็ห้าปีก่อน ในตอนที่เขาเพิ่งจะเริ่มงานใหม่เป็นรปภ.ที่หอพักแห่งหนึ่ง หอพักที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่หอพักเก่านะครับ เป็นหอพักใหม่ที่เก่าพอสมควร งงไหม ก็คือพอมีอายุแหละครับ แต่ก็ไม่ได้โทรมมาก จะเรียกว่ากึ่งเก่ากึ่งใหม่ก็น่าจะได้นะ ตัวตึกของหอพักแห่งนี้ครับ จะเป็นตึกสูงห้าชั้น ข้างในจะแบ่งเป็นห้องพักหลายห้อง และส่วนใหญ่คนที่อยู่หอพักแห่งนี้ก็จะเป็นพนักงานบริษัท เป็นคนโสด หรือไม่ก็นักศึกษาเช่าพักกัน ช่วงที่คุณชาติเขาเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ย หอพักส่วนใหญ่มันก็จะมีคนเช่าพักอยู่หมดแล้วนะครับ เรียกได้ว่าแน่นแทบทุกชั้น ยกเว้นอยู่ชั้นเดียว นั่นก็คือชั้นห้า เป็นชั้นบนสุดของตึก เพราะว่ามันมีคนเข้าพักอยู่เพียงแค่ไม่กี่ห้องเท่านั้น ทำให้ชั้นนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเงียบแล้วก็สงบเป็นพิเศษ การทำงานที่หอพักแห่งนี้ครับ มันเป็นการทำงานแบบเป็นกะ โดยกะของคุณชาติจะเป็นการเข้างานตอนหกโมงเย็น แล้วก็เลิกงานตอนหกโมงเช้าของอีกวันหนึ่ง เป็นกะกลางคืนที่มันค่อนข้างจะเงียบมากๆ เพราะว่าลูกบ้านส่วนใหญ่จะกลับเข้าห้องกันหมดแล้วครับ มีแค่บางทีที่มีลูกบ้านเดินออกมาซื้อของบ้าง หรือไม่ก็กลับมาจากทำงานกะดึกประปราย ซึ่งงานของคุณชาติเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่หน้าที่เฝ้าตึกเฉยๆหรอกนะครับ เพราะว่าในทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส คุณชาติจะมีหน้าที่พิเศษที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือต้องเดินขึ้นไปบนตึก แล้วก็ตรวจตราความเรียบร้อยของแต่ละชั้น แล้วก็ต้องตรวจในช่วงกลางคืนด้วย โดยช่วงเวลาที่จะต้องเดินตรวจ มันคือเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมต้องเดินตรวจเวลานั้น แต่เมื่อมันเป็นคำสั่งของทางเจ้าของหอพัก แล้วคุณชาติเองก็เป็นพนักงานด้วย เขาก็เลยจำเป็นจะต้องทำตามคำสั่งที่ว่านี้ ไอ้ช่วงแรกๆตอนทำงานเนี่ย คุณชาติก็ทำหน้าที่ตรวจความเรียบร้อยของแต่ละชั้นตามปกติ แต่มันดันมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้ตัวเขาเองเริ่มรู้สึกแปลกๆขึ้นมา คือเวลาที่ตัวเขาเองเดินขึ้นไปตรวจบนชั้นห้า บางครั้งเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงลิฟต์เปิดเองโดยที่ไม่มีใครกดเรียก ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น ตัวเขาก็เลยแอบคิดในใจว่าระบบมันอาจจะรวนหรือเปล่า หรือว่าลิฟต์มันอาจจะเกิดการขัดข้องอะไรสักอย่าง แต่พอมาสังเกตดีๆ คุณชาติก็พบว่าลิฟต์มันไม่ได้ขยับเองแบบสุ่มๆ เหมือนกับว่ามันไม่มีใครอยู่หน้าลิฟต์เลยด้วยซ้ำ ไม่มีใครเดินเข้าออกลิฟต์ตอนนั้นแน่นอน ซึ่งไอ้ป้อมยามที่คุณชาติเขานั่งทำงานอยู่ตอนกลางคืนจริงๆแล้วมันจะมีจอคอมนะครับ เอาไว้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด มันดูได้ทุกส่วนของหอพัก รวมถึงไอ้ชั้นห้าชั้นนั้นด้วย คุณชาติเขามาสังเกตเห็นว่าไอ้ลิฟต์ชั้นห้าเนี่ยมันชอบเปิดเองจริงๆตอนที่คุณชาติเดินตรวจ ตัวเขาเองก็เลยมาลองรีภาพดูในกล้องวงจรปิดตอนตรวจตึกเสร็จ แต่ว่าทุกอย่างมันก็ปกติดี ถึงแม้ลิฟต์มันจะเปิดเองแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นเหมือนกับว่าไอ้ช่วงเวลาที่คุณชาติขึ้นไปตรวจเนี่ยลิฟต์มันจะชอบเปิดเองและมันก็จะเปิดเองเฉพาะเวลานั้นเท่านั้นแปลกดีเหมือนกัน ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งในคืนวันนั้นคุณชาติก็นั่งเฝ้าจอกล้องวงจรปิดตามปกติ เวลาตอนนั้นเขาจำได้ดีครับว่ามันเป็นช่วงเวลาตีสามกว่าๆแล้ว ตัวเขาเองนั่งไล่ดูกล้องวงจรปิดไปเรื่อยๆเผื่อว่าจะมีอะไรผิดปกติ แล้วอยู่ดีๆไอ้กล้องวงจรปิดที่หน้าลิฟต์ชั้นห้ามันก็กระตุกเหมือนกับว่าสัญญาณมันขาดขาดหายหายๆแล้วประตูลิฟต์มันก็เปิดออกเองแบบช้าๆแบบที่ไม่มีคนกด คุณชาติเขาหันไปดูอีกมุมนึงโดยที่กล้องมันก็จับได้ว่าไอ้จุดนั้นครับมันมีวัยรุ่นคนหนึ่งดูจากสายตานะกะเอาน่าจะอายุราวๆ สิบเจ็ด สิบแปด ได้มั้ง วัยรุ่นคนนั้นเนี่ยเขาเดินออกมาจากลิฟต์แล้วเขาเองก็กำลังลากถุงสายรุ้งใบใหญ่มากลากออกมาจากลิฟต์ที่มันเปิดในลักษณะเหมือนกับการลากของหนักๆลากแบบทุลักทุเล คุณชาติที่เห็นแบบนั้นเขาก็ยังคิดเลยครับว่าเด็กคนนี้คือใครเพราะถึงแม้เขาจะมาทำงานที่นี่ได้ไม่นานแต่เขาก็จำได้จำหน้าลูกบ้านบนชั้นห้าได้ทุกคน คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ไอ้ชั้นห้าเนี่ยคนมันอยู่น้อยครับคุณชาติก็เลยจำหน้าทุกคนได้ และเพราะแบบนี้เขาก็เลยรู้ไงว่าไอ้เด็กคนนี้ที่ขึ้นไปบนชั้นห้าเนี่ยต้องไม่ใช่คนที่อยู่บนชั้นห้าอย่างแน่นอน แต่หลังจากที่คุณชาติกดกล้องวงจรปิดหันไปอีกทางนึง จู่ๆไอ้กล้องที่ดูอยู่มันก็สั่นๆสั่นไปสั่นมาภาพกระพริบไปกระพริบมาแล้วเด็กผู้ชายคนนั้นที่ลากถุงสายรุ้งเมื่อกี้นี้เนี่ยก็หยุดยืนอยู่ที่หน้าห้องห้องหนึ่งซึ่งมันเป็นห้องที่อยู่ริมสุด ห้องนั้นมันคือห้องเลขที่ห้าศูนย์เก้า โดยที่ไม่นานนักไอ้กล้องวงจรปิดเจ้ากรรมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันรวนครับแล้วก็หลุดเฟรมไป ภาพหน้าจอมันดับไปประมาณสิบวิได้ก่อนที่มันจะติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยหลังจากที่กล้องวงจรปิดมันติดขึ้นมาคราวนี้เด็กผู้ชายคนนั้นก็หายไปแล้ว ภาพในกล้องตอนนั้นก็คือภาพบนชั้นห้ามันเงียบสนิทชั้นห้ามันกลับมาสงบสุขเหมือนเดิม แต่ถึงอย่างนั้นคุณชาติเองเนี่ยแหละครับที่เริ่มรู้สึกแปลกๆเขาคิดขึ้นมาในหัวด้วยสัญชาตญาณว่ามันน่าจะมีใครบางคนแอบขึ้นมาบนชั้นห้าแน่เลย น่าจะขึ้นมาแบบไม่ได้รับอนุญาตด้วยเพราะว่าจากข้อมูลที่คุณชาติได้รับมาจากเพื่อนรอปภ.กะกลางวันนะครับนั่นก็คือห้องห้าศูนย์เก้ามันไม่มีคนอยู่ แล้วถ้าเด็กคนนั้นแอบเข้ามาจริงๆตัวเขาเองในฐานะรอปภ.เนี่ยก็อาจจะซวยได้ในคืนนั้น เพราะแบบนี้ครับคุณชาติเขาก็เลยตัดสินใจเดินขึ้นไปตรวจบนชั้นห้าทันทีโดยที่ไม่รอตรวจตามรอบปกติด้วยนะ และหลังจากที่ตัวเขาขึ้นไปบนชั้นห้าและเดินตรงไปที่หน้าห้องห้าศูนย์เก้าไอ้ห้องห้าศูนย์เก้ามันคือห้องที่อยู่มุมอับที่สุดของทางเดินชั้นห้า ก่อนที่ตัวเขาเองจะเริ่มได้กลิ่นเหม็น มันเป็นกลิ่นเหม็นแบบแปลกๆ กลิ่นเนี่ยมันคล้ายกับกลิ่นซากสัตว์หรือไม่ก็อาหารเน่าแบบเหม็นๆหนักๆเลย แล้วหลังจากคุณชาติเดินเข้าไปใกล้ๆตัวเขาก็เห็นว่าประตูหน้าห้องห้าศูนย์เก้ามันถูกแง้มเอาไว้เล็กน้อย ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยห้องนี้มันไม่มีคนอยู่นะ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็แสดงว่าเด็กคนเมื่อกี้น่าจะงัดห้องห้าศูนย์เก้าเข้าไป พอคุณชาติเขาเห็นแบบนั้นครับเขาก็ไม่รอช้าเขาชะโงกเข้าไปดูด้านในแล้วก็เห็นถุงสายรุ้งใบใหญ่ใบหนึ่งวางอยู่ใกล้ๆประตูไอ้ถุงใบนี้เขาจำได้ชัดเลยมันเป็นถุงที่ผู้ชายวัยรุ่นเมื่อกี้ลากขึ้นมาบนชั้นห้า ซึ่งเพราะแบบนี้ครับคุณชาติเขาก็เลยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเด็กคนนี้น่าจะเป็นขโมยแล้วก็แอบขึ้นมางัดของบนชั้นห้าแน่นอน พอรู้แบบนั้นเขาก็เลยค่อยๆผลักประตูให้กว้างออกเพื่อที่จะดูด้านในให้ชัดเจนขึ้นเผื่อถ้ามันมีอะไรผิดปกติหรือฉุกเฉินตัวเขาจะรีบแจ้งตำรวจทันที แต่ทันทีที่บานประตูมันถูกแง้มออกเนี่ยภาพด้านในห้องมันก็มืดมากเหมือนกับว่าไม่มีคนอยู่แล้วก็ไม่มีใครเปิดไฟด้วย มันมีเพียงแค่แสงไฟจากทางเดินส่องเข้ามาเล็กน้อยเท่านั้น วินาทีนั้นครับคุณชาติเขาลึกๆในใจนะเขารู้สึกหวั่นๆอยู่เหมือนกันแต่ก็อดไม่ได้ที่จะอยากรู้ว่าด้านในมันเป็นยังไง และเด็กคนนั้นไปไหนมาขโมยอะไรในหอพัก คุณชาติเขาก็เลยค่อยๆผลักประตูให้กว้างขึ้นแล้วก็ค่อยๆก้าวเท้าเดินเข้าไปในห้องอย่างเงียบๆโดยพอเข้าไปถึงในห้องเขาก็รู้เลยว่าห้องนี้มันน่าจะไม่มีคนอยู่จริงๆเพราะว่าในตัวห้องมันมีกลิ่นเหม็นอับแรงมากๆเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างมันถูกคลุมเอาไว้ด้วยผ้ากันฝุ่นทั้งหมด และจู่ๆไม่นานนักคุณชาติก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน มันเป็นเสียงคนทะเลาะกันแบบเบามากๆเบาจนแทบเหมือนกับเป็นเสียงกระซิบเลยแต่มันได้ยินน่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าในห้องมันเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงกระซิบเหมือนคนทะเลาะกัน แล้วคุณชาติเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้เสียงที่เขาได้ยินมันดังมาจากห้องห้องไหนหรือดังมาจากชั้นไหนของหอพักก็ไม่รู้ตัวเขาพยายามฟังฟังแบบไม่ค่อยรู้เรื่องนั่นแหละแต่ก็รู้ว่ามันเป็นคนสองคนทะเลาะกันแน่นอน แล้วไม่นานนักคุณชาติก็เห็นร่างของคนสองคนเดินออกมาจากฝั่งห้องนอน ร่างหนึ่งมันดูออกเลยว่าเขาเป็นผู้หญิงเพราะว่าเธอผมยาวมากส่วนอีกร่างหนึ่งมันเหมือนผู้ชายแต่ไอ้การเห็นเนี่ยมันเป็นการเห็นแค่เงาเงาโปร่งๆเห็นหน้าไม่ชัดไม่ใช่ลักษณะของคนจริงๆมันเป็นลักษณะของคนที่คล้ายกับคนโปร่งแสงแต่มันก็ไม่ได้โปร่งจนเห็นรายละเอียดอะไรไม่ได้ ทั้งสองคนตรงหน้าคุณชาติเนี่ยทั้งเสียงทั้งท่าทางมันเป็นลักษณะของคนที่โกรธกันมากๆซึ่งไอ้ตอนที่เห็นอย่างที่บอกไปก็คือมันเห็นไม่ชัดแล้วไอ้เสียงที่เขาทะเลาะกันก็ได้ยินไม่ชัดอีกว่าเขาพูดอะไรกัน ซึ่งคุณชาติเองที่ยืนอยู่หน้าประตูแบบนั้นเขาก็ยืนนิ่งไม่กล้าขยับกลัวว่าไอ้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันจะรู้ตัวว่าคุณชาติกำลังแอบดูพวกเขาอยู่ ซึ่งไอ้วินาทีนั้นนั่นแหละคุณชาติเขารู้ตัวแล้วว่าไอ้สิ่งที่เห็นมันต้องไม่ใช่คนแน่ๆ ไอ้สองคนตรงหน้าเนี่ยเขายังทะเลาะกันไม่หยุดแล้วเสียงมันก็เริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆ ทีนี้มันมีจังหวะหนึ่งเหมือนกับว่าเขาผลักกันไปผลักกันมาดูจากท่าทางแล้วเหมือนฝ่ายหญิงจะพยายามหนีแต่ฝ่ายชายจะดูเหมือนกำลังโกรธจัด โดยที่ไม่นานนักฝ่ายชายก็คว้าของบางอย่างจากพื้นห้องขึ้นมา ดูจากทรงแล้วมันน่าจะเป็นท่อนอะไรสักอย่างแข็งๆไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นท่อนเหล็กหรืออะไร ก่อนที่เขาจะเหวี่ยงท่อนท่อนนั้นไปใส่ที่ศีรษะของผู้หญิงเต็มแรง ไอตอนที่เห็นเนี่ยคือคุณชาติใจตกไปอยู่ตาตุ่มเลยแค่เห็นภาพตรงหน้าเขายังรู้สึกเหมือนกับโดนตีแทน ก่อนที่ไม่นานนักฝ่ายหญิงจะล้มลงโดยที่ฝ่ายชายเขาก็ไม่หยุดเขาใช้ของในมือนั่นแหละกระหน่ำลงไปที่ร่างเธอ เสียงที่คุณชาติได้ยินมันยังคงดังก้องอยู่ในหัวมันเหมือนกับเสียงอะไรหนักๆกระทบกับเนื้อ ในตอนนั้นเขาได้แต่ยืนดูตัวแข็งอยู่แบบนั้นทั้งกลัวทั้งช็อกแบบขยับตัวไม่ออก โดยหลังจากที่ร่างของผู้หญิงคนนั้นเขาแน่นิ่งไปผู้ชายคนนั้นเขาก็ค่อยๆลากร่างของเธอไปใส่ถุงสายรุ้งใบใหญ่ที่วางอยู่ใกล้ๆประตู ถุงเดียวกันกับที่คุณชาติเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยแหละ เขาเอาร่างของเธอยัดเข้าไปในนั้นครับเหมือนกับเป็นสิ่งของชิ้นหนึ่ง ในตอนนั้นคุณชาติที่เห็นเขาก็ตกใจจนกรี๊ดแตกแต่ก็ขยับขาไม่ได้ขามันแข็งสุดๆเขาพยายามรวบรวมสติแล้วนะแล้วก็คิดได้ว่าจะต้องหนีออกจากห้องนี้ แต่ทันทีที่เขาหันหลังกลับไปที่ประตูพอเอื้อมมือไปที่ประตูไอ้ประตูตรงหน้าเนี่ยมันดันปิดใส่ต่อหน้าต่อตาเลยมันเหมือนกับมีลมแรงๆพัดเข้ามาจากในห้องจนประตูมันปิดแล้วมันก็ลงกลอนของมันเรียบร้อย พอเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจหนักกว่าเดิมอีกก่อนที่จะพยายามบิดลูกบิดไปมาพยายามปลดล็อกประตูแต่ไม่ว่าจะใช้แรงเท่าไหร่มันก็เปิดไม่ออก โดยที่เสี้ยววินาทีหลังจากนั้นตัวเขาเองก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากด้านหลัง มันเป็นเสียงหัวเราะเบาๆที่ฟังดูแล้วขนลุกซู่ ที่ได้ยินเนี่ยคือมันเป็นเสียงของผู้ชายแน่ๆแต่ฟังจากน้ำเสียงแล้วก็น่าจะเป็นผู้ชายวัยรุ่นเนี่ยแหละอายุไม่น่าเกินยี่สิบคือเสียงมันยังมีความเป็นเด็กอยู่หน่อยๆเหมือนกับเป็นเสียงที่เพิ่งแตกเนื้อหนุ่ม ไอเสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงหัวเราะแบบสนุกมากๆเหมือนกับเป็นการหัวเราะสนุกที่ได้แกล้งคนอื่นแล้วก็ตามมาด้วยประโยคที่ทำให้คุณชาติยืนแทบไม่ไหว อยากเห็นไม่ใช่หรอ ดูต่ออีกหน่อยสิ พอได้ยินแบบนั้นครับคุณชาติเองก็พยายามไม่หันหลังกลับไปไม่อยากหันกลับไปดูพยายามเปิดประตูอยู่นั่นแหละ ก่อนที่จู่ๆร่างกายของเขาจะเหมือนกับว่าถูกคนจับเอาไว้แล้วก็หันหลังกลับ คือพยายามฝืนแล้วครับแต่ร่างกายมันไม่ยอมทำตามคำสั่งมันเหมือนกับโดนแรงหนักๆหรือไม่ก็คนร่างกายใหญ่ๆจับแขนทั้งสองข้างแล้วก็พลิกตัวกลับไป พอเขารู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยเขาก็หันหน้ากลับไปในห้องแล้ว แล้วไอ้สิ่งที่ยืนรออยู่กลางห้องนั่นก็คือเด็กผู้ชายคนนั้นคนเดียวกันกับที่เห็นตีผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้เนี่ยแหละ ชายคนนั้นเขากำลังลากถุงสายรุ้งใบนั้นไปรอบๆห้องเขาลากถุงไปมาเหมือนกำลังสติแตกไม่รู้จะทำยังไงต่อลากวนไปวนมาอยู่ในห้องแบบลนลานสุดๆซึ่งพื้นที่ในห้องที่ถุงสายรุ้งใบนั้นมันถูกลากไปมามันก็เต็มไปด้วยรอยโลหิตมันเป็นรอยทางยาวตามที่ถุงมันถูกลากผ่าน โดยหลังจากที่คุณชาติเห็นภาพนั้นแล้วนอกจากสิ่งที่เห็นนอกจากเสียงที่ได้ยินไอ้สิ่งที่ได้รับต่อมาจากนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือกลิ่นมันเป็นกลิ่นเหม็นคาวแบบแรงมากๆไม่ได้เหม็นแบบธรรมดานะคุณผู้ฟังมันเหม็นแบบโอ้โหเหมือนมีร่างอยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะ จนคุณชาติเขารู้สึกได้ว่าเหมือนกลิ่นที่เขาได้กลิ่นเนี่ยมันทะลุผ่านจมูกเข้าไปลงไปในลำคอ ในตอนนั้นเขาหายใจเข้าไปทีเดียวถึงกับทนไม่ไหวเลย อาเจียนออกมาเต็มพื้นห้องไปหมดทั้งเวียนหัวทั้งเหม็นทั้งกลัวความรู้สึกทุกอย่างตอนนั้นมันปะปนกันไปหมดคือไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี ก็จำไม่ได้เลยครับว่าเขายืนดูภาพนั้นอยู่นานแค่ไหนจนอยู่ดีๆภาพทุกอย่างมันก็ค่อยๆหายไปเหมือนภาพมันค่อยๆจางไปทีละนิดทีละนิด ท้ายที่สุดภาพตรงหน้ามันก็หายไปเหมือนกับว่าไม่เคยเกิดอะไรขึ้น และวินาทีที่ภาพตรงหน้ามันหายไปนั่นแหละไอ้กลอนหน้าประตูห้องมันก็ดีดออกมาเองและประตูมันก็แง้มออกเหมือนกับว่ามีคนเปิดประตูมาจากนอกห้อง ซึ่งไอ้วินาทีนั้นมันก็เป็นวินาทีเดียวกันกับที่คุณชาติเขารู้สึกตัวแล้วก็ขยับตัวได้นะครับเขารีบหันหน้าออกไปทางนอกห้องแล้วก็วิ่งออกจากห้องห้องนั้นทันทีไม่กล้าหันหลังกลับมามองอะไรทั้งนั้น ก่อนที่เขาจะมุ่งตรงไปยังป้อมยาม ไอ้ตอนที่ถึงป้อมยามเนี่ยขาสั่นเหมือนนกตีปีกเลยนะคุณชาติเขาบอกแบบนั้นคือแบบสั่นจนแบบพับๆๆไปหมดเลย ซึ่งไอ้ที่น่าแปลกคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟังไอ้ตอนที่ถึงป้อมเนี่ยตรงโต๊ะบนป้อมนะมันจะมีนาฬิกาอยู่คือมันเป็นนาฬิกาที่ใช้ตอกบัตรนะครับว่าเข้างานกี่โมงออกงานกี่โมง ตอนที่มองนาฬิกาเนี่ยคุณชาติก็เห็นว่าเวลาตอนนั้นมันคือตีห้าครึ่ง อีกแค่ครึ่งชั่วโมงมันก็จะหกโมงเช้าได้เวลาออกกะ แต่ปกติแล้วเนี่ยตีห้าสี่สิบห้าเพื่อนรอปอภอที่มาต่อกะเขาก็จะมารอเวลาตอกบัตรแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่คุณชาติเขาเพิ่งจะเจอเรื่องช็อกมาตอนนั้นเขาจำได้เลยว่าตัวเขาเองไม่รอแล้วเขาเก็บของทุกอย่างเตรียมตัวกลับบ้านทันที ซึ่งไอ้เรื่องน่าแปลกที่ผมบอกก็คือ คุณชาติเขาจำได้ว่าตอนที่เขาขึ้นไปบนชั้นห้าเนี่ย เวลาตอนนั้นมันเพิ่งจะตีสามยี่สิบ แต่พอเขาลงมาอีกทีมันดันตีห้าครึ่ง เท่ากับว่าเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ คุณชาติอยู่ในห้องห้าศูนย์เก้าเกือบสองชั่วโมงครึ่ง และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ เขาเลยตัดสินใจทันทีเลย ว่าเขาจะออกจากงาน เขาจะลาออกทนไม่ไหวแล้ว ไอ้วินาทีที่โกยของออกมาจากป้อมเนี่ย เขาก็เอามือถือกดโทรศัพท์หาหัวหน้า แล้วก็บอกหัวหน้าไปว่าผมไม่มาทำงานแล้วนะ ผมลาออกแล้ว ผมเจอผี เจอตัวจริงๆเลย แล้วก็เจอครั้งแรกในชีวิตด้วย คุณผู้ฟังเข้าใจอารมณ์คนตกใจไหม นั่นแหละประมาณนั้นเลย พูดไม่เป็นศัพท์ฟังไม่รู้เรื่อง จนหัวหน้าเองเขาต้องบอกว่าชาติ ใจเย็นๆก่อน แล้วหัวหน้าก็เงียบไปพักใหญ่ เหมือนกับว่าหัวหน้าเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจอะครับว่าคุณชาติเจออะไรมา แต่คุณชาติเองก็ยืนยันไปว่าของจริง เจอแบบจริงๆเลย แล้วก็ไม่เอาแล้วกับตึกตึกนี้ ขอกลับบ้านไปปลูกข้าวดีกว่า ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันกลายเป็นประเด็นใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณชาติทำนอกจากเป็นการตรวจตาแล้ว มันดันกลายเป็นว่าคุณชาติแอบเข้าไปในห้องของลูกบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งมันก็ผิดเต็มๆ เพราะว่าเวลาตรวจของหอพักมันก็มีเวลาชัดเจน แต่ก็อย่างว่าแหละ วินาทีนั้นใครมันจะไปสนใจ เราเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยใช่ไหมครับ เวลาเห็นอะไรผิดปกติก็ต้องขึ้นไปตรวจอยู่แล้ว และใครจะไปรู้ล่ะครับ ว่าไปตรวจแล้วจะเจอผี ทีนี้พอคุณชาติขอลาออกแล้วก็พูดอย่างหนักแน่นว่าจะลาออกเนี่ย หัวหน้าเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยยังไม่ต้องกลับนะ รอเพื่อนมาต่อกะก่อน แล้วเดี๋ยวผมหมายถึงหัวหน้านะครับ เดี๋ยวจะรีบไปหอพักเดี๋ยวนั้นเลย ตอนที่หัวหน้าเขามาถึงครับ มันก็จะมีพี่รปภอีกคนนึงเนาะที่มาต่อกะกลางวัน ทั้งสามคนในป้อมเนี่ยก็พยายามเปิดกล้องวงจรปิด เปิดหลักฐานดู ทุกคนเนี่ยก็งงๆนะ เพราะว่าจากที่คุณชาติเล่า มันควรจะมีคนแปลกหน้าขึ้นตึกมาด้วย แล้วก็มีภาพของถุงสายรุ้งที่ลากขึ้นไป หรือไม่ก็อะไรสักอย่างที่มันยืนยันได้ แต่พอเปิดกล้องวงจรปิดเนี่ย เรื่องราวที่คุณชาติเล่ามาทั้งหมด มันดันกลับไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้กระทั่งลิฟต์ที่มันเปิดประตูออก ไม่มีคนแปลกหน้า ไม่มีชายวัยรุ่น ไม่มีถุงอาม่าสีรุ้ง ไม่มีอะไรเลยนอกจากภาพที่คุณชาติเดินขึ้นไปบนชั้นห้า แล้วก็เข้าไปในห้องห้าศูนย์เก้าคนเดียว ซึ่งหลังจากที่มันไม่มีอะไรแบบนี้เนี่ย คุณชาติก็เลยบอก งั้นฟังเรื่องที่ผมเจอหน่อยได้ไหม เรื่องของเด็กผู้ชายที่ลากถุงสายรุ้งอยู่หน้าห้องห้าศูนย์เก้า ลากเข้าไปในนั้น แล้วในนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คุณชาติเขาเล่าเป็นฉากเลยครับ ว่าคนในห้องเขาทะเลาะกัน แล้วก็ทำแบบโน้นแบบนี้ก่อนที่จะเอาร่างใส่ถุง แล้วก็เดินลากไปมา พอเล่าถึงจุดหยุดนี้เนี่ยแหละ หัวหน้ากับเพื่อนรปภ.อีกคนหนึ่งก็เงียบเลย ความเงียบทุกอย่าง ความอึมครึม ความอึดอัดทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาในป้อมยาม ทุกคนเงยหน้าขึ้นมามองกัน เหมือนกับว่าไม่ต้องเอ่ยอะไรออกมาอีกแล้ว มันเป็นความเงียบที่ทำให้คุณชาติมั่นใจ ว่าเรื่องที่ตัวเขาเห็นเนี่ย เขาไม่ได้เจอคนเดียวแน่นอน และตอนนั้นเขาก็ยืนยันคำเดิมนะครับ ว่าลาออก ไม่มีกินก็จะลาออก และเขาก็จะไม่กลับขึ้นไปเหยียบบนตึกอีก แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ หัวหน้าเขาก็พอจะเข้าใจ หัวหน้าเขาก็เลยถามคุณชาติว่าไม่เป็นไร ถ้าชาติจะลาออก พี่เล่าให้ฟังไหมล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น หัวหน้าเขาเล่าให้ฟังว่าห้อง ห้าศูนย์เก้า เมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่คุณชาติจะเข้ามาทำงานเนี่ย มันเป็นห้องที่เคยมีแม่ลูกคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันมาหลายปี คนเป็นลูกจะอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กวัยเดียวกัน เพราะว่าเขามีอาการป่วยทางจิต ส่วนคนแม่เองก็ไม่ได้ปกติดีนักนะ มีปัญหาทางจิตเหมือนกัน ไม่ต่างกันเลยครับ เพียงแต่ว่าอาการของคนแม่เนี่ย ถ้าได้ยาจะควบคุมได้ แต่คนลูกนี่หนักหน่อย ทั้งสองครับ ไม่มีญาติที่ไหนเลย แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแค่สองคนในห้อง ห้าศูนย์เก้า เพียงลำพัง วันทั้งวันเนี่ยไม่ค่อยมีใครเห็นหน้าหรือว่าได้ยินเสียงอะไรจากห้องนี้เท่าไหร่นัก แม่ของเด็กชายคนนั้นต้องออกไปทำงานอยู่บ้าง เป็นพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดา เธอจะออกจากห้องในตอนเช้า แล้วก็กลับเข้าห้องมาอีกทีหนึ่งก็คือตอนค่ำ ชีวิตของเขาเนี่ยจะวนลูปอยู่แบบนี้ครับ ทุกวัน ส่วนลูกชายก็มีเห็นหน้าเห็นตาบ้างในช่วงแรกๆ ก่อนที่ลูกชายเขาจะหายหน้าไปหลายปี ไม่มีใครเห็นเด็กคนนั้นอีกเลย ซึ่งลูกบ้านที่อยู่ห้องใกล้เคียงกันก็เคยเล่าให้หัวหน้าฟังเหมือนกัน ว่าตัวเขาก็เคยได้ยินเสียงเหมือนเด็กผู้ชายพูดคนเดียวอยู่ในบ้านตอนกลางคืน หรือบางทีก็ได้ยินเสียงโวยวาย แต่พอไปแอบฟังหน้าห้องมันก็เงียบเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งพอเป็นแบบนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้าครับ ทุกคนก็เลิกสนใจ ปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัวของแม่ลูกคู่นั้นไป เพราะว่าแม่ของเด็กมักจะพูดว่าลูกชายเขาเนี่ยไม่สบาย ต้องอยู่ในห้องเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองแล้วก็คนอื่นด้วย พูดตรงๆนะคุณผู้ฟังเหมือนกับว่าแม่เขาก็รู้แหละว่าลูกเขาไม่ปกติ แล้วกินยาก็ไม่ได้ดีขึ้น แม่เขาก็เลยพยายามขังลูกเขาเอาไว้ในห้อง ตลอดระยะเวลาเป็นปีที่หัวหน้าไม่เคยเห็นเด็กคนนี้เนี่ย มันหมายถึงว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ออกจากห้องเลย ใช้ชีวิตอยู่ในห้องห้องนั้น เหมือนกับว่าแม่เขาขังลูกชายเอาไว้ในห้องนั่นแหละ จนในวันหนึ่งมันก็มีเรื่องที่คนในหอพักเขาพอจะจำได้ วันเกิดเหตุคงเป็นช่วงกลางดึกครับ ไม่มีใครแน่ใจครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในห้อง ห้าศูนย์เก้า แต่ที่พอจะรู้ก็คือแม่ลูกคู่นั้นเขามีปากเสียงกันในคืนนั้น และด้วยอาการป่วยทางจิตของทั้งสองคนนั่นแหละ โดยเฉพาะตัวลูกที่อาการหนักแล้วก็รุนแรงกว่า มันก็เลยทำให้เรื่องมันเลยเถิดไปถึงขั้นการปลิดชีวิตกันและกัน ไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับว่าเหตุการณ์ในห้องมันเป็นยังไงแต่ผลลัพธ์ก็คือคนเป็นแม่เสียไปเลย ส่วนคนเป็นลูกที่ควรจะตกใจหรือว่าทำอะไรสักอย่างมันดันกลับไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นภาพเดียวกันกับที่คุณชาติเห็นในห้องเขาเอาร่างของแม่ตัวเองเนี่ยใส่ลงไปในถุงสายรุ้งแล้วก็ลากร่างไปมาทั่วชั้นห้าเหมือนกับว่าเขากำลังเล่นอะไรบางอย่างอยู่ นั่นแหละครับในคืนวันนั้นเขาลากถุงสายรุ้งไปมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้เพื่อนข้างห้องที่ได้ยินเสียงการลากผิดปกติเนี่ยเปิดประตูห้องออกมาดูพอเปิดประตูออกมาปุ๊บภาพที่เห็นตรงหน้ามันก็ทำให้เขาช็อกไปเลยก่อนที่เพื่อนข้างห้องเขาจะรีบโทรแจ้งตำรวจ โดยหลังจากที่เรื่องมันแดงขึ้นตัวลูกชายที่ก่อเหตุเนี่ยก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมความประพฤตินะครับแล้วก็ส่งตัวไปรักษาอาการทางจิต แต่ก็อยู่หลังจากนั้นได้ไม่นานนะเขาก็เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ซึ่งหลังจากทั้งแม่ทั้งลูกจากไปเรื่องราวมันก็น่าจะเป็นปกติแล้วใช่ไหมล่ะ มันดันเริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นในหอพักโดยเฉพาะที่ชั้นห้าตอนแรกพี่หัวหน้าเขาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า แต่คนบางคนในหอพักเขาก็พูดว่าเขาเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านหน้าห้องตอนดึกๆหรือบางครั้งมันก็มีเสียงเหมือนของถูกลากไปลากมากลางดึกก่อนที่มันจะตามมาด้วยกลิ่นคาว ไอ้เรื่องพวกนี้ครับมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ต่างคนต่างเจอเจอคนละนิดคนละหน่อยให้พอได้รู้ว่าแม่ลูกคู่นั้นไม่ได้ไปไหน และหลังจากที่มีคนเจอบ่อยขึ้นที่ชั้นห้ามันก็เริ่มเงียบลงผู้เช่าหรือว่าลูกบ้านที่อยู่บนชั้นห้าก็เริ่มทยอยย้ายออกทีละห้องสองห้อง บางคนเขาบอกเขาทนไม่ไหวนะครับเพราะว่าเขาเจอบ่อยเกินประสาทเสีย บางคนก็ย้ายออกไปเลยเพราะว่าเขาไม่อยากเสี่ยงส่วนห้องที่ยังอยู่ไม่กี่ห้องก็ไม่แน่ใจว่าเคยเจอหรือเปล่า หรือลูกบ้านที่อยู่บนชั้นห้าตอนนั้นเขาแค่เลือกที่จะไม่พูด จนหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปหลายปีเรื่องราวมันก็ซาไปตามกาลเวลารปภใหม่ๆที่มาทำงานเนี่ยส่วนมากแล้วนะจะไม่เจออะไรไม่เห็นอะไรหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าเคยเกิดอะไรขึ้นที่ห้องห้าศูนย์เก้าบนชั้นห้าจนกระทั่งคุณชาติมาทำงานเนี่ยแหละมาทำแค่ไม่กี่วันก็เจอเข้าเต็มๆแบบไม่ต้องลุ้นเลยเหมือนกับว่าคุณชาติเข้าไปแบบถูกที่ถูกเวลายังไงก็ไม่รู้ โดยที่ปัจจุบันนี้นะครับตัวคุณชาติเองก็ผ่านหอพักนั้นอยู่เป็นประจำแต่ตัวเขาก็เห็นนะว่าหอมันมีการปรับปรุงใหม่แล้วทาสีตึกจนดูสวยกว่าเดิมเยอะ แต่คุณชาติเองเขาก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นบนชั้นห้ามันจะหายไปหรือยัง หรือว่าทุกวันนี้ยังมีคนเคยเจอแม่ลูกคู่นั้นอยู่หรือเปล่า เอาจริงๆนะคุณผู้ฟังตอนที่ผมอ่านตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่แฟนกันหรือเปล่า สามีภรรยาทะเลาะกันหรือเปล่าแล้วก็พลั้งมือปลิดชีวิตไปแบบคลาสสิกอะไรแบบนั้นนะฮะ แต่พอฟังไปฟังมาจนถึงตอนจบเนี่ยคุณชาติเล่าให้ฟังก็โอ้ dark ดีเหมือนกันเนาะ คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทั้งแม่ทั้งลูกเขาสติไม่ค่อยดีครับต้องบอกว่าเขามีปัญหาทางจิตมีอาการทางจิต และวันที่เกิดเรื่องลูกเขาน่าจะไม่ได้กินยาหรือว่ามีความเครียดสะสมหรือเปล่าก็เลยทำอะไรในสิ่งที่ไม่ควรทำลงไป และการทำแบบนี้เนี่ยทางศาสนาพุทธเขาเรียกว่าอนันตริยกรรมนะครับคุณผู้ฟังเป็นบาปหนักเป็นบาปที่ห้ามสวรรค์ห้ามมรรคผลนิพพานเลย ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องเดาครับว่าวิญญาณของคนเป็นลูกเนี่ยน่าจะต้องไปสู่ทุคติอย่างแน่นอน แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณชาติตัวคุณเองเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้หรือเปล่าแล้วคุณคิดเหมือนผมไหมว่าตอนแรกน่าจะเป็นคู่สามีภรรยาอะไรแบบนั้น ตอนหลังเนี่ยก็ค่อนข้างจะหักมุมนิดนึงนะฮะเพราะว่าคนคนนั้นก็คือมารดาตัวเอง คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ